กินหอมมาแล้วเผาแต่ซีบ้างนะทุกคนกับสบาสดีสบาสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซเบิร์ดสุขุสุขคนเนะาะบอกว่าจะเป็นฟังลาฟังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ืัอนี้ก็ามาพบกับซ่องน้องตาสาวแล้วคือเก่าื่อนี้น้องตากับสิพ้าทุกคนมาเฮ็ดบังขาลามนะทุกคนต,ตอนนี้กะเฮ้ากะม้ากัาากนสี่คนเนะญญาะผู้ใหญ่มีอพ่ออีแม่แล้วกะมีพี่นางนะทุกคนตอนนี้กะเฮ้ากับลังไปตัดไม้เนาะที่เอามาเฮ็ดบังขาลามนะและ้วก็ไปตักเอาน้ำมากินพร้อมนะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเนาะผู้ที่ขึ้นไม้ของเขากะอีพอ่อเนาะเพราะว่าเข้าขึ้นก่อไม้บ่ได้นะขึ้นไปตัดเนาะเขาตัดบ่ได้กะให้อีพอ่อนาะอีพ่อไปตัดให้เนาะตอนนี้กะกําลังเดินทางปะ่ะบอนจีเป็นจังด่ละเข้าไปเบิ้งน้ากันเลยเนาะทุกคนกําลังย่างน,นะตอนนี้ทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางย่างไปบนที่เขาจิตัดไม้เนาะ พูดแหละก่อไม้ก็อยู่ทางหน้าของห่านะทุกคนไม้อนะไม้ที่ทางซีเอสตบ้งข้อหลังก็เป็นไม้อ่ะไทยบ้านเนาะแต่นี่ข้อหลานน้อยกับต้มแซมต้มแซมอยู่ไปยังไว้ไว้ไปเลยก่อไม้กับทางหลังของเฮานนะนี่กับอีพอเนาะกำลังหาไม้อยู่นะ ว่าจะเอาลั่ได้เนาะเอาตัวที่มันพ่อดีนะทุกคนมันแก่ลายก็จะเฮ็ดบบได้เนาะคนตอนนี้กับอีพพรกกำลังขึ้นเนาะขึ้นไปตัดเอาไม้นะต้องได้ขึ้นเอาอยุ่เทิงก่อมันนะทุกคนเพราะว่ามันหกในเนาะมันบบแป่นนะตัดยากมาทุกคนตอนนี้อีโพอกกำลังตัดเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิตกไปทางใดนะตัดลงมากับ่ฮู้สิค้างเทิงหรือว่ามันสิตกลงมานะทุกคนอะทุกคนนี้เฮาก็ตัดไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เฮาก็กําลังสิแบกมือเฮ็ดาามกันเลยเนาะนนี้ก็เด็กน้อยก็ยงตอนแล้วนะไป สบายดีทุกคนไหมไดหมทีทุกคนขสบายดีไหมพี่สบายดีทุกคนมีแต่ผู้เขินอายกล้องนะทุกคนนี่เลยเนาะไม้ของเฮาก็มาฮอตเค้งทางตอนนี้กันไปไ<ว>เหนื่อยนะทุกคนแดดกับแดดเนาะ<ว>ตอนนี้เฮาก็บแบกกลับยังบ่ฮอดเที่ยงเนาะไปไ<ว>มีลานน้อยนะนะ<ว>นี่เลย มะพร้าวของเขากันขั้นตอนแรกเขาก็ต้องขูดมะพร้าวกันนะทุกคนขูดใส่น,นี่นะเดือนนี้ก็มีลานน้อยองคนนะอีกคนนึงลงอันนั้นเนาะลงอันตะล้าค่ะทุกคนผู้วาเป็นๆค่ะว่าเป็น ตอนนี้เฮากะมะพร้าวของหฮากะคูดแล้วเป็นเทบร้อยเนาะนี่เลยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปห้ากะจิไปเอาน้ําใส่แล้วก็ปั่นเอาน้ํากะทิมานะทุกคนปั่นเอาน้ํากะทิมนันเนาะนี่ไปทุกคนไปปั่นน้ําเลยนเนาะเฮาสิเทน้ําทีนี้เลยเนาะทุกคนนี่เลยนะ กับชี่ซสมือเลยนะทุกคนไซมือคั้นเนาะนี่แต่ว่ามือของห้าวกบล้างสะอาดเลยเด้บเป็นยัง้งเนาะเฮ็ดกินเองเดี๋ยวเอาคั้นๆแล้วเก,ก็ปันนะ้นหน่อยเดี๋ยวเอาเสียเอีมมันไว้นี่เนาะ เ้านี่อเข้าเลยทุกคนตอนนี้กะน้ำกะทิของเ้ากะ คั่นแล้วเป็นที่เมเ็ห้อยเนาะมันก็นจีได้ยึ่ประมาณนี้นะอันนี้เห็ดโดยมะพร้าวสดๆเนาะทุกคนบแมน,น้ำกะทีิกล้องนะอันนี้เป็นมะพร้าวที่เฮาพามาเอามาจากต้นเนาะอันนี้ก็ขี้มะพร้าวนี่เฮาก็เอาไว้เวลาเฮาเอาเข้าอย่างงัดลงไปแล้วแล้วก็เฮาก็เอาขี้มะพร้าวเนาะงัดปกเทิงนะตอนนี้ก็แล้วเป็นที่ห้อยเนาะ นั่นเฮาไปเบื้องขั้นตอนต่อไปกันเลยนะทุกคนอะทุกคนตอนนี้เฮากะอาณากะทิมะพร้าวของเฮากะเชื่อมหม้อเป็นทีอพอยเนาะนั่นเฮาเอาไปค้างเสียไฟกันเลยนะทุกคนนี่เฮาสีมาเอาอหน้ามานี่เอาอน้ำกะทีแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็ใส่พวกทั่วนะทุกคนแล้วเฮาจงไปยัดใส่บังเนาะตอนนี้เฮาก็สุ่มไฟใส่ให้มันก้อนแล้วจะเอาข้าวลงนะ วีวีไฟของหฮากะน,นี่เลยทุกคนเตรียมมาอย่างดีฝ่ามออะตอนนี้เฮาก็คข้างม้อแล้วเป็นเทียมหอยเนาะขั้นตอนต่อไปนี่หฮาไปเบิ่งอีพอเหล่าบ้างข้าหลามนะทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะตอนนี้เราตัดมาแล้วนะไปทุกคนลงไปเบิง่งบ้างขาหลามตอนนี้อีโฟกะตัดไว้แล้วเนาะ า <c ười> ลานน้อยกับหดกระลังแล้วนะบึ่งคนถามโผล่คนข้าวรามเห็ดข้าวราม <c ười> บังก็มีแต่บังงามๆทุกคนจักลำพ่อ ไม่มสองลำหลายจะบอกเขาหลายเติบเขาครึ่งคู่ครึ่งคู่พอจะได้ปลาลำนั้นนี่นี่เลยทุกคนบางขลามของเฮากะมีแต่บางงามงามแต่นี้กิฟ์พ่อกำลังเหล่าฟากนี่เลยเนาะไปหยัดหยัดอันนี้ไว้นะใบตองเนาะเออเอาหยัดใบตองเฮาเพราะมันเป็นไปหรือ <t or. S 1> ยันลมเฮานองเพราะว่ายันลมเฮาก็เลยยัดบใบตองเชื่อนะมันเข้ายันบอกเป็นจีมันบอกเป็นกินเนาะบันลมเข้าแล้วกะมันบอกเป็นเจบ้านพ่อยิ่ละมีพ่อกระตัดนไหมเนี่ยยังไรตอนนี้ก็เขากำลังดังไฟไว้เผาสีเฮ็ดแบบหนึ่งแล้วก็สีเฮ็ดแบบเผาเอานะทุกคน เฮ็ดสองแบบเนาะตอนนี้ก็กาลังดังไฟไว้ท่านะกลับมาเบิ่งหมอของเฮาเลยเนะาะฟาตอนนี้ก็หมอของเฮาก็ได้ฟดเป็นที่เห็บห้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะใส่เข้าลงไปเลยนะทุกคนเสอเข้าเลยเนาะไ,ไปเดี๋ยวเฮาชีเป็นผู้ถ่ายแล้วเพอพี่นางเซ่อใชนั้นทุกคนให้เพื่อนใชนเนาะเื้อใชนเลย ข้าวกลัมนะทุกคนข้าวไม่เนาะข้าวไม่ข,ข้าวกลัข้าวดำนะอะทุกคนตอนนี้เฮากะกำลังฉี่เอาหนวยโทเซอร์อมอเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็เชื่อเข้าไปเทียบห้อยแล้วเฮาก็ก้ตนต่อต่อไปเฮาก็ชีเชื่อมาโทั่วนะทุกคนในทั่วเนาะใส่่ปลายเนาะสองสามซ้อนกับพอแล้วนะทุกคนนี่เลยเนาะเดี๋ยวเอาคนให้มันเข้ากันมานี่ ไปนี่เฮากะสีเอาไปงักนะทุกคนอะทุกคนขั้นตอนต่อไปเฮากะสีเอาน้ำตาลเทลงไปเลยเนาะนี่เลยนะทุกคนหลังจากนั้นเฮากะคนให้มันเข้ากันเนาะปะ๊บแต่แซ่บนะทุกคนเสร็จมาโทน้ำเนาะเขากบเขาก้มเข้าไม้นะทุกคนเข้าไห้เนาะ แตอน,นี้ห้ากะคนแล้วเป็นที่เหบห้อยนะทุกคนขั้นตอนต่อไปห้ากะสีเอาไปยัดบังเลยเนาะไปอะทุกคนตอนนี้กะข้าวของห้ากะหุงซุกเป็นที่เห็บห้อยเนาะนี่เลยเข่ากำนะทุกคนนักเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเฮาสีไปเอาบาังไม้หยัดเลยนะทุกคนไปกันเลยเนาะนี่เลยทุกคนอนะันนี้ก็จะเป็นบังไม้ขลามที่เฮาเตรียมไว้นะสีบ่บังเนาะแต่ว่าเฮาสีหยัดแต่สามบังนะทุกคนเพราะว่าเฮาสีเอามาเห็ดหนึ่งน้ำเนาะตัวนี้เฮาสีเผานะสีเอาไปเผา เผาสามแล้วก็เหลือจากหั่นกระห้าวฉี่เอาไปนึ่งเนาะอนบอกว่าลายใหญ่ห้างทุกคนเข้ามาหยัดกันเลยเนาะเมื่อนี้กัมีพี่นางมาเพ็ดนำกันนะทุกคนสวัสดีทุกนคนหยัดกันเลยนะทุกคนมีน้ำอยู่ไหนบ่มีถ้จะเป็นพี่นางของเฮาเองนะ หยัดแล้วก็ต้องต่ำทุกคนทั้งให้มันลงเราจเขาให้นะแต่เสบหอมทุกคนจยบน้อยเราเผานี่เนาะหอมโอ้ยบ้าเลยนี่ยเดี๋เาก็หยัด พอเตะประมาณนะทุกคนพอประมาณเนาะพอดีถ้าเฮาฉีดเต็มเกินไปกะเวลาเฮาเอาไปเผาแล้วแบบมันมันชุกแล้วเนาะมันชุกแล้วมันจะพวดขึ้นนะตอนต่อไปเฮาไปเสเอานี้ปกเนาะปกปากมานะทุกคนนี่ขี้มะพร้าวปกปากแล้เนาะแประบังนึงนะ อตอนนี้เอากัะน,นั่งโดนฟืดทุกคนเบิงเอาชงละ่ะเต็มเต็มทุกคนเอ้ยอันนีกน็เดนนี้เอากะยัดแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นบางสุดท้ายเนาะชุดท้ายของของที่เฮาฉี่เอาไปเผานะ แต่ว่าต่อไปห้ากกะชีงัดตัวชีนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้ห้าสชีเอาไปเผาเนาะต,ตอนนี้ตอนนี้แล้วนะนั้นเ้าไปเผากันเลยนะทุกคนไปบอแล้วล้วกลับไป <c oughs> อัะทุกคนตอนนี้หฮาก็กำลังชีเอาบั้งขลามไปเผาเนาะ <c oughs> แต่ว่าาบอเห้าส <c oughs> ชีเผากับเผายลุ่มนะทุกคนไปกันเลยเนาะแต่น,นี้ห้าอย้งเพียงนะ ตอนนี้เรากาำลังสีเอาบัาคลา,ามไปเชื่อไฟเนาะไปข้าเสือนะทุกคน,นเดี๋ยวเปลงก้อไฟก็นเนาะกอไฟมคนนอนค่ะวนหลายเนาะทุกคนตอนนี้เรากำ ต่อไปห่าก็หลอดห้ามันชุกแล้วทุกคนเดี๋ยวจังนะห่าจังอ่านาพริกนะตอนนี้หอากับเผาแล้วไปทีมห้อยเนาะนี่เลยทุกคนตอนนี้กับบังขาลามของเฮากับกำลังเผาเนาะกินหอมมาแล้วเผาแต่สีบังนะทุกคนแล้วเฮาสีเหลือจากนั่นเฮาก็สีเอาไปนึ่งเนาะเฮ็ดหลายนะมันนี่เต็มหม้อเลย ตอนนี้เขากำลอบังขาหลำของเขาซุกนะทุกคนเดี๋ยวเขาไปพลิกก่นอนิกนอ่ตอนนี้กะข้าวของเขากะมันอันนั้นนะทุกคนปุ่น,นแล้วก็ข้าวยัดขายัดเต็มพดอันนี้ แต่ <Es per ated> บางขาลามเขากบมาครึ่งทางแล้วทุกคนแต่ว่าตัวเผาไม่ก็มีเนาะอันนั้นตัวหาก็ลงมาใส่เมื่อกินนี่นะแต่ว่าตัวทุกคนตอนนี้กับบางขาลามกุณฮองกบเผาแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะเ <What? S 1> บึ่อ <laughs> มือดำ ตอนนี้เฮากะนี่เลยบังเขาลามกะเฮาเอามาปอกลองเบิง่งเนาะเอามาบางเดียวนะทุกคนลองเบิ่งว่ามันชีสุกบเนาะเดี๋ยวเฮาไปแกะเบิ่งกันเลยนะทุกคนอ่ะมันนี่เฮามาแกะเบิง่งเนาะมันรุ่นเบิ่งว่าหน้าตามันเป็นแบบเลอเนาะว่ามันหน้าตาน่ากินบอว่ามันชีสุกหรือบ่สุกนเนาะเฮามาลุ้นกัน ม <R IP> ันนี้จะกำลังแกะนะทุกคนสิงามอยิ่งบ่งามนี่นะทุกคนแต่บ่าห้ว่าสีสุกเลยบ่เนาะแต่ก็บ่วยังงามไปได้ โอ้ตัวนี้ก็หักแล้วทุกคนบึ่งนี่นี่เลยหน้าตาโอ้ยหักนี่เลยเนาะเขากำนะค่ะใช่ได้ชิบปีไฮหลานน้อยไปน่นี่ทุกคนง่ามแบบนี้นะตัวเมื่อกี้นี่เขาปีไหหลานเนาะชุกชุบบ่ มามาเือคำจบมานี่แชบบอลหรือมีแช็บแชบแชบจำลึกแชบมึงฟ้าเช็บมึงฟ้าเชบจำเชบจำถึงฟ้านะทุกคนแต่ว่าเม่ไดชบจำมึงฟ้าโอ้ยน่ากินใช่ไหมอืม หอมทุกคนหอมนี่เบิงเบิงเบิงนี่เดี๋ยวเ้ามาชิมบ้างเนาะบ่มันชุกแล้วบ่๊ะเสื้อใจเด็กน้อยไม่ได้เนะชิมก่อนต้องชิมบางอีเองนี่นหอมหวานมันนะทุกคนรสชาติของมัน ao ao ao, ăn đây gìn ao, anh để hai lại nữa, ăn, sẹp, giờ này họ còn tay ต้นอันะต้นพี่เลววะฮะต้นไม้ทมนะทุกคนมู้จักชื้อต้นไม้ต้นไม้ท้ม,ท, <laughs> ม, <laughs> ม,ท,มทางหลังของเฮากับเออทางข้างของเฮาก,กับพี่นางกับหลังเหล่าบางขา้าวลามนะทุกคนตัวหน้า,าเฮาวฉี่อาลม์อนึ่งมือแรงเนาะ <c oughs> บ่หอดมือแรงนะจังง่อยนี่แหละ แล้วเลาก็สีเอาเมื่อนึงอันนี้เผาเครื่องนึงทุกคนตันนี้เล่ากบชิเราบางขลามเนาะตัวที่เล่าสีเอาเมื่อนึงนะน,นี่ก็เราะเปลือกเนาะตัวเผาตัวที่เลาเผาก็นแล้วแล้วนะทุกคนเผาแล้วไปทีมห้อยเนาะเมื่อกี้นะเลากะแกะชีมเบึงแซ่บ ใส่มาถั่วพร้อมนี่เลยทุกคนตอนนี้เราก็ลอกแล้วแล้วเรามาเหลาเนาะมาดิเหลาให้มันบางๆนะทุกคน ya mujhe ye bahot pasand hai นีลยทุกคนตอนนี้หฮากัเหล่าบางขาลามเ้ากัแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะเดี๋ยวเฮากัเอาปากมันความลงนะเพราะว่ายันลมเข้าเนาะลมเข้าแล้วมันฉีบบเป็นเจีเนาะอาตอนนี้เฮากัไปยัดกันเลยเนาะทุกคน ทุกคนตอนนี้เหากับมาหอดเฮิร์ดไปที่แยบห้อยเนาะบางขลังห่าวกันยังงัดหมดแล้วนะอันนี้กับเห่าจะใส่งัดหนึ่งนะทุกคนตอนนี้กับีน้องสาวแล้วกับพี่นางเนาะมางัดนำกันทุกคนแล้วก็สีเอาไปนึ่งนะตอนนี้กับเฮ่ามางัดกันเลยเนาะเฮ่ากำลังงัดอยู่นะมีบางของเหามางัดกันเลยนะทุกคน นี่กระทานผู้เบ่งสองคนนะมีไอ้กาวเนาะเบ็ดเตือนแล้วทุกคน ไหมทุกคนอําโมโີ๊คเนอะนี่เลยใส่คາอใส่อ๋ออย่างๆใส่อย่างๆแล้วทุกคนไปทุกคนทุกคนตอนนี้ฮากาบางคร่ามคงฮากากําังนึงนะนึงแล้วปทียบห้อยเนะ แต่ว่าเฮาจะบาใส่กระเทียวมั่วะะเวลาเฮาหนึ่งเฮาก็จะสอดลงไปในกลมอเลยเนาะกลมอหนึ่งเลยนะทุกคนสอดลงไปใส่น้ําเลยเนาะเพราะว่ายามันบวซุกนะเฮาก็เลยเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สี่เอาทงยางนะมางมอันนี้ไว้นะทุกคนงวมปากมานันเนาะเพื่อเ่อให้อนนาาอของมันออกมานะให้มันชุกไวเนาะเดี๋ยวเฮา เอาถุงยางมารวมใช่เลยเนาะทุกคนไปกันเลยเนาะเลยทุกคนตอนนี้เขากะงวมแล้วเป็นที่เห็บห้อยเนาะเอาถุงยางนะเอาถุงยางมางวมใส่เนาะตอนนี้เขากะทุกคนตอนนี้เฮากะเอา,ายอยันถุงยางออกเป็นที่เหบห้อยเนาะแต่ว่าเฮากาส็สิเอาบัคคลามออกนะเฮาจะปุ่งมวยออกบดได้เนาะเพราะว่าบ่าได้ใส่กับเตี้ยวม,มวยเนาะ อันเห้าเอาบ้าข้ขวหลานมิฉอดลงไปแน่อันมอนนึ่งเลยนะทุกคนแต่เลยเอาออกมาได้แนละ้ะเขาต้องขี้เพืออน่อยนี่ออกเธอละบ้างนะนี่เลยตอนนี้เห้าก็เอาออกไปได้ครึ่งนึ่ง,นนนงแล้วนเนาะอ่าทุกคนตอนนี้เหากะเอาออกมา แล้วแล้ะเนาะอ่าบางข้าวหลาม,มของเฮากับชีได้ประมาณนี้นะทุกคนกับบได้หลายปัดไดเนาะเพราะว่าเฮาเผากับปดบ้างนะอันนี้เฮาเอามานึ่งเนาะเอามานึ่งนี่กะประมาณสิบนะทุกคนกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขคนทุกคนเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นตอนเศร้านะทุกคน มื่อคืนนี้น้องตายังบวได้แกะอทุกคนได้เบิ่งกันเนะาะบังขาหล่ามที่น้องตาได้เฮตเมื่อคืนนี้นะทุกคนและตอนนี้ก็จะเป็นตอนเศ้าเนาะน้องตายกะชิมาแกะบงังขลามให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคนนี่เลยเนะาะบังขาหลามของเขา,า,เากะเดี๋ยวเขาสีแกะให้ทุกคนเบิ่งว่าหน้าตามันเป็นแบบใหนเนาะบวบหลายยายห้างทุกคนนะเขามาแกะกันเลยเนาะ นี่งามนะงามอยู่เดยนะไาตาเดียนะหนะนะลามกระามอยู่นี่เลยทุกคนหน้าตาของมันกเดีย๋ยวเฮาเสียเอามาฮักใช่จานเนาะเดีย๋ยวเฮาใช้ให้ทุกคนได้เบิงเนาะ ใส่จานเลยนะนี่เลยทุกคนตอนนี้ค่ะเฮากะแกะแล้วแล้วเนาะนี่หน้าตามันจะประมาณนี้ใส่กักครัวนทุกคนเดี๋ยวเขาหักเครึ่งหักเครึ่งน,นี้เลยเนาะตัวนี้หัน่นแ,แกะและ้วเครึ่งนะึงนะน้องแกะเนาะ หมาไล่มันไหมหมานะ่ะ <g> พ <ül> นว่าหมาน่ะเชาวมาทางวีมาทางวีมานั่งพี่มานั่งทางข้างนม่ใชพี่เชเ็บบ่อขอลมมาออโดยเหรอพ <g ül> น้องเสบนะทุกคนนี่เลยมาขลา,ามของเขากะแกะแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะหน้าตามันกระสีใจประมาณนี้นะทุกคนะ อ่าอ่ะบอกว่าหลายใหญ่ห้างเดี๋เฮามาซิมกันเลยนะทุกคนมาเด้อมากินน้ำนองแาเด้อแซ่บว้าด่าแซ่บแซ่บว้าดสาวเถามแซ่บบ้าสบายใจนะแท่เออเหรอแข้างในมัน ม,มันยายมาคัวยายอยาตืบเห็บเบบอแบกนะทุกคนชิมนุ่มๆเนาะนี่เฮ้ากะกินอิ่มแล้วเป็นทีเียบห้อยเนาะอคลิปนี้กะขอจบลงเพียงเช่นนี้นะทุกคนคลิปหน้าพอกันไหมเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นองตาเฮดคลิปต่อไปในนี้ทุกคน บ๊ายบายขอขอบใจ